สวัสดีนักเรียนนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน เมื่อวานนี้เราได้ศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับหลักการแปลภาษาบาลีเก้าประการไปแล้ว ห้าหัวข้อด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง อารัปปนะ สอง นิบาตต้นข้อความ สาม บทการสัตมี สี่ บทประธาน ห้า บทขยายประธานหรือบทที่เนื่องด้วยตัวประธาน วันนี้เราก็จะมาศึกษากันต่อ เกี่ยวกับหลักการแปลอีกสี่ประการที่เหลือ ก็คือประการที่หกกิริยาในระหว่าง ประการที่เจ็ดบทขยายกิริยาในระหว่าง หรือบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่าง ประการที่แปดกิริยาคุมภาค และประการที่เก้า บทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาค มาดูหลักการแปลประการที่หกกันต่อ ก็คือกิริยาในระหว่าง กิริยาในระหว่างนั้นทำหน้าที่ขยายบทประธาน ใช้กิริยากิจก็คือพวกอันตะตะวันตุตาวีมานะตะ อันตะตะวันตุตาวีมานะตะปัจจัยนะครับ แจกด้วยวิภัตติได้ แล้วก็ ตุนะตวาตวานะ สามตัวนี้คงรูปนะครับ ตุนะตวาตวานะให้คงรูปไว้ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะครับ ประโยคตัวอย่างที่หนึ่งสเจพันเตไอโย อิมัสมิงฐาเน เอวังวิหารันโต ปัปปชิตกิจจัง มัตตกัง ปาเปตุง สักขิสติ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ สเจท่าว่า ไอโย อันนี้ประธานนะครับ ไอโย อันว่าพระผู้เป็นเจ้า กิริยาในระหว่าง เป็นอันตปัจจัย แต่บางครั้งก็เป็น ตวาปัจจัยนะครับ ถ้าเป็นตวาปัจจัยก็เป็นวิหาริตวา อันนี้เป็นอันตปัจจัยก็เลยเป็นวิหารันโตนะครับ วิหารันโตอยู่อยู่เอวังอย่างนี้ อิมัสมิงฐาเนในที่นี้ สักขิสติจักอาจ ปาเปตุง รวบเลยครับ ปัพพชิตากิจจัง มัตตกังปาเปตุง เพื่ออันยังกิจแห่งบรรพชิตให้ถึงซึ่งที่สุด ไซนะครับ มีสเจ เจสเจอยู่ไหนให้ไซทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยเวลาแปลจบประโยคให้แปลคำว่าไซด้วยนะครับ ประโยคที่สองนะครับ มาดูกันต่อ สาปิจุลสุภัทธา ตเทวกโรนตี โสตาปนาหุตวา ปฏิคุลังคตา สาปิจุลสุภัตตา อันว่านางจุลสุภัตตาแม้นั้น กะโรนตีนะครับนี่ก็คือ กิริยาในระหว่างกะโรนตีกระทำอยู่หรือว่าเมื่อกระทำนะครับ เมื่อกระทำหรือว่ากระทำอยู่ตเทวะอย่างนั้นนั่นเทียว โสตาปนา เป็นพระโสดาบันหุตวาเป็น นี่ก็คือกิริยาในระหว่างเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นตวาปัจจัยอันนี้เป็นอันตปัจจัย คันตวาอันนี้ตปัจจัยเป็นกิริยากุมภาคคันตวาไปแล้วปฏิกุลังสู่ตระกูลแห่งผัวนะครับสู่หรือว่าสู่ตระกูลแห่งสามี อันว่านางจุลสุภัทธาแม้นั้นทำอยู่อย่างนั้นนั่นเทียวเป็นพระโสดาบันเป็นไปแล้วสู่ตระกูลแห่งผัวนะครับมาดูข้อต่อไปนะครับ ทันทังกะตังกุสลังหิสัมปัตติงททะมานัง ทันทะเมวะทธาติ อันนี้อารัปณะไม่มีนะครับมีแต่นิบาตแปลก่อนนะครับหิ ด้วยว่า กุศลังอันว่ากุศล ขึ้นขึ้นมานะครับ บุคเลนะอันบุคคลกระตังกระทำแล้วทันทังช้าทัทะมานังเมื่อให้สัมปติงซึ่งสมบัติ ทัทาติย่อมให้ ทันทะเมวะช้านั่นเทียว ยังมีบทนามนามคุณนามและก็นามกิจสมาตัทธิตและบทพิเศษ ซึ่งทำหน้าที่ขยายบทประธานได้ เวลาแปลนะครับให้แปลดุจกิริยาในระหว่าง ตัวอย่างเช่น โสเถโรสัทธารังวันทิตวา แล้วก็ละนะครับตัทธะสัปปริวาโรบินนายปาวิสิ โสเถโรอันว่า พระเถระนั้น วันทิตวากิริยาในระหว่างนะครับวันวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา มาดูต่อไปนะครับสปริวาโร ผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร ปาวิสีเข้าไปแล้วตัทธะ คาเมในบ้านนั้นบินดายะเพื่อบินดะนะครับ ในที่นี้สัปปริวาโร ทำหน้าที่เป็นดุจกิริยาในระหว่าง ปกติแล้วกิริยาในระหว่างก็จะก็จะประกอบด้วยตวาปัจจัย หรือว่ามานะปัจจัยหรือว่าอันตปัจจัยนะครับแต่ว่าตัวสัปปริวาโรนี่นะครับ เขาบอกว่าเป็น คล้ายๆทำหน้าที่ดุจกิริยาในระหว่างเป็นวิเศษณะนะครับเป็นวิเศษณะของตัวประธานไป ทีนี้มาดูหลักการแปลประการที่เจ็ดนะครับบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่าง บทที่ทำหน้าที่ขยายกิริยาในระหว่าง วางไว้หน้ากิริยาในระหว่างโดยมากรวมทั้งศัพท์ที่อยู่ภายในอิติศัพท์ทั้งหมด ก็ถือเป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่าง ประโยคตัวอย่างนะครับ ตัสมาตังทิวสังสัทธาตัสสะอุปนิสยังโอโรเกตวาธัมมังเทเสนโตอนุปุพพีกถังกเถสิ ตัสมาอยู่หน้าแปลก่อนเลยนะครับตัสมาเพราะเหตุนั้น ตังทิวสังในวันนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดา โอโรเกตวาทรงแลดูแล้วอุปนิสยังซึ่งอุปนิสัย ตัสสะมหาปารสะของกุตุมพีชื่อว่ามหาบาลนั้น เทเสียนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมกเถสิตรัสแล้วอนุปุพพีกถังซึ่งอนุปุพพีกถา ประโยคที่สองนะครับชะโนเสถิโนคาเมกัมมังกตวา ลันจังละพิ ชโนอันว่าชนกตวากระทำแล้ว กัมมังซึ่งการงาน คาเมในบ้านเศรษฐิโนของเศรษฐี ก็คือนี่นะครับเศรษฐิโนคาเมกัมมังนะครับ คือบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างหมายความว่าเราแปลกิริยาในระหว่างแล้ว บทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างก็คือ ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นทุติยาวิภัตตินะครับตติยาวิภัตติจตุถีวิภัตติปัญจมีวิภัตติจนถึงสัตตมีวิภัตตินะครับ ซึ่งออกสำเนียงอายตนิบาตว่าซึ่งสู่ยังสิ้น ด้วยโดยอันตามเพราะมีแต่จากกว่าเหตุแห่งของเมื่อนะครับ เป็นต้น นี่คือเป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่าง มาดูตัวอย่างต่อมา สามเณโรอหังคามังปวิสิสามีติจินเจตวาคามังคันตวานิสีธิ ในที่นี้นะครับอหังคามังปวิสิสามีติ เป็น บทขยายกิริยาในระหว่างก็คือจินติตวานะครับ แปลเลยนะครับสามเณโรอันว่าสามเณรจินติตวาคิดแล้วว่าเปิดอิติเข้าไปเลยครับเปิดอิติเข้าไปว่าอหังอันว่าเราปวิสิสามิจะเข้าไป คามังสู่บ้านอิติดังนี้ คันตวาไปแล้วคามังสู่บ้านนิสีธินั่งแล้ว ต่อมามาดูหลักการแปลประการที่แปดครับบทกิริยาคุมภาค กิริยาคุมภาคนั้นใช้ทั้งกิริยาอาขยาตและก็กิริยากิจ ตัวอย่างที่เห็นกันบ่อยๆนะครับ สูโทโอทนังปัจจติ สูโทอันว่าพ่อครัวหุงอยู่ปัจจติหุงอยู่ โอทนังซึ่งข้าวสุกปัจจตินะครับเป็นอาเป็นกิริยาอาขยาต ประโยคที่สอง ภิกขุคามังบินดายะปวิโถ ภิกขุอันว่าภิกษุปวิโถเข้าไปแล้วคามังสู่บ้านบินดายะเพื่อบินดานะครับเพื่อก้อนข้าวปวิโถก็เป็นกิริยากิจนะครับปัจจติเป็นกิริยาอาขยาตปวิโถเป็นกิริยากิจทั้งสองตัวนี้ ก็คือบทกิริยาคุมภาคนั่นเองนะครับเป็นกิริยาคุมภาค ต่อมานะครับมาดูหลักการแปลประการสุดท้าย บทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาค บทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาคนั้นมีเรียงไว้หน้าบ้างหลังบ้าง ทำหน้าที่ขยายกิริยาคุมภาค ตัวอย่างเช่น สัทธาเตสังภิกขูนังธัมมังเทเสสิ สัทธาอันว่าพระศาสดา เทเสสิอันนี้คือกิริยาคุมภาคนะครับ เทเสสิทรงแสดงแล้วธัมมังซึ่งธรรม เตสังภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เตสังภิกขุนังธัมมังนะครับคือ บทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาคหรือว่าบทที่ขยายกิริยาคุมภาคนั่นเองในที่นี้วางไว้หน้ากิริยาคุมภาค แต่บางแห่งวางไว้หลังกิริยาคุมภาคก็มีนะครับตัวอย่างเช่นประโยคที่สองครับสัทธาภัตตะคังปวิสิตวา ปัญญตาสเนนิสีธิสัตถิงภิกขุสังเคนะ แปลนะครับสัทธานว่าพระศาสดาปวิสิตวาเข้าไปแล้วภัตตะคังสู่โรงแห่งภัต นิสีธิประทับนั่งแล้ว ปัญญตาสเนบนอาสนะอันบุคคลปูลาดแล้ว สัตถิงกับ ภิกขุสังเคนะ กับด้วยหมู่แห่งภิกษุนะครับ ในที่นี้ปัญญตาสเน กับสัตถิงภิกขุสังเคนะ เป็นบทที่ขยายกิริยาคุมภาคหรือว่าบทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาค วางไว้หน้าบ้างแล้วก็หลังบ้างนะครับ นี่คือตัวอย่าง ก็จบหลักการแปลเก้าอย่าง ไว้เพียงเท่านี้นะครับต่อมาเราจะให้นักศึกษาได้มา ทดสอบแปลแบบฝึกหัดกันนะครับโดยใช้หลักการแปลเก้าประการดู ให้ทุกคนทุกท่าน ลองลองแปลพร้อมๆกันนะครับ เรามาแปลพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอาวุโสเอถะบินดายะจริตุงปวิสิตสามะ เราก็ใช้หลักการแปลนะครับอารัปปนะเป็นที่หนึ่งนิบาตเป็นที่สอง ในที่นี้อาวุโสเป็นอารัปปนะนะครับ อาวุโส ข้าแต่ท่านผู้มีอายุ ตุมเหอันว่าท่านเอถะ จงมา มะยังอันว่าเราทั้งหลายปวิสิตสามะ จะเข้าไป จริตุงเพื่ออันเที่ยวไป บินดายะเพื่อบินดา ประโยคที่สองนะครับอัมหากัมปนะพุทโธโลเกอุปโนโหติ ประโยคนี้จะเห็นบ่อยนะครับ ปณะก็พุทโธอันว่าพระพุทธเจ้า อัมหากังของเราทั้งหลายอุปโนเป็นผู้เสด็จอุบัติแล้วโลเกในโลกโหติย่อมเป็น ต่อมานะครับประโยคที่สาม เตนะหิภิกขเวสุนาถะ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เตนะหิถ้าอย่างนั้น ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายสุนาถะจงฟัง ข้อที่สี่นะครับ อุโปสถะทิวเสปนะอาวุโส อักคิงชาลยาถะ อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุปนะก็ อุโปสถะทิวเสในวันอุโบสถจะแปลก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นกาลสัตมี ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อักคิงยังไฟชาลยาถะ พึงให้โพลง หรือว่าจะแปลว่า ยังไฟพึงให้โพลงในวันอุโบสถก็ได้นะครับแปลกาลสัตมีหรือว่าแปลอุโปสถทิวเสเป็นตัวสุดท้ายก็ได้ ประโยคที่ห้าอายังลุกโขมเหสักขายะเทวตายะปริคหิโตภวิสติ อายังลุกโขอันว่าต้นไม้นี้ มเหสักขายะเทวตายะปริคหิโต เป็นต้นไม้อันเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ ถือเอารอบแล้วภวิสติจักเป็น ประโยคที่หกนะครับ ทารโกปาเทนะคามังคจติ ทารโกอันว่าทารกหรือว่าอันว่าเด็กคจติ ย่อมไป คามังสู่บ้าน ปาเทนะด้วยเท้านะครับหรือว่าด้วยการเดินนะครับ ประโยคที่เจ็ดอัญญตโรภิกขุคามังบินดายะปวิโถ อัญญตโรภิกขุอันว่าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งปวิโถเข้าไปแล้วคามังสู่บ้านบินดายะเพื่อบินดะ หรือว่าเพื่อก้อนข้าว ประโยคที่แปดอาจริโยอัตโนสิเสธัมมังสาเวติ อาจริโยอันว่าอาจารย์ สิเสยังศิษย์ทั้งหลายอัตโนของตน สาเวติย่อมให้ฟังธัมมังซึ่งธรรม ประโยคที่เก้านะครับอตีเตหิอิมัสมิงอาราเมวสันโตเอโกปนิโต สามเนโรคามังคโตสายันหะสามเยปัจจาคมิ หิก็ อตีเต ในการอล่วงแล้ว เอโกบนิโตสามเนโร สามเนโรอันว่าสามเณร มณิโตผู้เป็นบัณฑิตเอโกรูปหนึ่งวสันโต ผู้อยู่อยู่อาราเมในอารามอิมัสมิงนี้ คะโต ไปแล้วคามังสู่บ้านปัจจาคมิกลับมาแล้วสายันหะสมเยในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวัน ต่อมานะครับประโยคที่สิบ คาถาปริโยสาเนจุลปันทโกสหปฏิสัมพิทาหิอรหัตตังปาปุนิ คาถาปริโยสาเนเป็นกาลสตมีสามารถแปลได้เลยนะครับ ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งคาถา จุลปันทโกอันว่าพระจุลปันถก หรือว่าพระจุลปันธกะนะครับ ปาปุนิบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่ง พระอรหันต์ สหปฏิสัมพิทาหิ กับด้วยปฏิสัมพิทาทั้งหลาย ประโยคที่สิบเอ็ด เตกิละภิกขู สัตถุกรรมฐานังคเหตวา อารัญญกะวิหาลังปวิสิงสุ กิละได้ยินว่าเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นคเหตวา เรียนเอาแล้ว ในที่นี้คหาธาตุในความถือเอานะครับถ้า มาคู่กับกรรมฐานนะครับต้องแปลว่าเรียนเอานะครับจะแปลว่าถือเอาไม่ได้คเหตวาเรียนเอาแล้วกรรมฐานังซึ่งกรรมฐาน ตรงนี้ตกสันติเกไปนะครับสันติเกในสำนักสัตถุของพระศาสดาปวิสิงสุเข้าไปแล้วอรัญญกะวิหารังสู่วิหารอันตั้งอยู่ในป่า ประโยคต่อมานะครับอเถกทิวสัง อัมโพสามเณระอิมัสมิงอาราเม ภิกขูสาลังปวิสิตวาตายังภัตตานิ พุนชิตวาตุถจิตตาหุตวาทายกานังธัมมังเทเสนติ เวลาแปลครับก็ใช้หลักการแปลเก้าประการนะครับ อัมโพสามเณระ เป็นอะไรเป็นอารัปปนะนะครับ สามเณระดูก่อนสามเณรหรือว่าข้าแต่สามเณรอัมโพผู้เจริญ เอกอาเถกทิวสังครั้งนั้นในวันหนึ่ง ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลาย อิมัสมิงอาราเมในอารามนี้ปวิสิตวา เข้าไปแล้วสาลังสู่ศาลา พุนชิตวา ฉันแล้วภัตตานิซึ่งภัตตาหารทั้งหลาย ตายังศาลายัง โยกมานะครับ ในศาลานั้น ตุถะจิตตาเป็นผู้มีจิตยินดีแล้วหุตวาเป็น เทเสนติย่อมแสดงธรรมังซึ่งธรรมทายกานังแก่ทายกทั้งหลาย ประโยคที่สิบสามนะครับโสภิกขุเถเรสุธัมมังกเถตวาปักกันเตสุ คันตวาธัมมาสเนนิสีธิ โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น นี่คือประโยคแทรกนะครับประโยคลักษณะ ประโยคแทรกก็คือประโยคที่เป็น อันตมนปัจจัย เราจะเรียกกันว่าประโยคอนาทรแล้วก็ประโยคลักษณะนะครับ โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น เถเรสุคันเมื่อพระเถระทั้งหลายกเทตวา บอกแล้วธรรมังซึ่งธรรมปักกันเตสุ หลีกไปแล้ว คันตวาไปแล้วนิสีทินั่งแล้วธรรมาสเนบน ธรรมาสนะครับบนธรรมาส ต่อมานะครับประโยคที่สิบสี่โยบุคโลภาเลเสวติโสวินาสังปาปุนาติ โยบุคโลอันว่าบุคคลใดเสวติย่อมคบหรือว่าย่อมเสพพาเลซึ่งคนพาลทั้งหลาย โสบุคโลอันว่าบุคคลนั้นปาปุนาติ ย่อมถึง วินาสังซึ่งความฉิบหายหรือว่าซึ่งความพินาศ ต่อมานะครับ ประโยคที่สิบห้าเถระสะนิทังอโนกมันตสะ อักขิมหิโลโคอุปชิ อันนี้คือประโยค อนาทรนะครับประโยคอนาทร มาดูกันต่อนะครับ เถระสะนิทังอโนกมันตสะ เถระสะเมื่อพระเถระอโนกมันตสะไม่ก้าวลงอยู่นิทังสู่ความหลับ โลโคอันว่าโลกอับขิมหิในในตาอุปชิเกิดขึ้นแล้ว ประโยคที่สิบหกนะครับสัทธาอนุสนทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโต อิมังคาธมาหะสัทธาอันว่าพระศาสดาคเตตวาเมื่อคเตตวาแปลรูปนะครับอนุสนทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหะ ตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ ประโยคที่สิบเจ็ดนะครับ อิทธิสัทโทวิยะหิอัญโยสัทโทปุริสานังสกละสลีลังภริตวาถาตุงสมัตโถนามะนัตถิ หิจริงอยู่อัญโยสัทโทอันว่าเสียงอื่น แปลรวมนะครับสัทโทปุริสานังสกละสลีลังภริตวาถาตุงสมัตโถนามะชื่อว่า สามารถ เพื่ออันแผ่ไปแล้วสู่สรีระทั้งสิ้นของบุรุษทั้งหลายตั้งอยู่ อิทธิสัทโทวิยะลาวกะอันว่าเสียงแห่งหญิงนัตถิย่อมไม่มี ต่อมานะครับมาแปลประโยคสุดท้ายกัน ประโยคที่สิบแปด มะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ มะยังอันว่า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยาจามะจักขอ ปัญจศีลานิซึ่งศีลทั้งหลายห้า สหกับ ติสรเนนะ ด้วยสรณคมหรือว่าด้วย ไตรสรณคมนะครับด้วยสรณะสาม เมื่อเราได้ศึกษาเรียนรู้หลักการแปลทั้งเก้าประการ และได้ทดลอง แปลประโยคตัวอย่างไปบ้างแล้ว ต่อจากนี้มาทดลองแปลประโยคท้องนิทาน ในธรรมบทภาคที่หนึ่งหน้าที่สาม เรื่องพระจักขุปาลเถระกันดูนะครับ เริ่มตั้งแต่สาวัตถิยังกิละ มหาสวรรณโนเป็นต้นไปเราก็ใช้หลักการแปลทั้งเก้าประการนะครับกิละได้ยินว่า กุทุมพิโคอันว่ากุตุมพี มหาสุวรรณโนนามะชื่อว่ามหาสุวรรณ อัตโทเป็นผู้มั่งคั่ง มหาธโนเป็นผู้มีทรัพย์มากมหาโพโคเป็นผู้มีโภคะมากอปุตโกเป็นผู้มีบุตรหามิได้ อโหสิได้มีแล้วสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี เอกทิวสังในวันหนึ่ง โสกุตุมพิโกอันว่ากุตุมพีนั้น คันตวาไปแล้ว เป็นกิริยาในระหว่าง นหานติถังสู่ท่าเป็นที่อาบน้ำ นหาตวาอาบแล้วอาคัจฉันโตมาอยู่ ต่อมานะครับดูกิริยาในระหว่างตัวต่อไป ทิศวาเห็นแล้ววนัปปติงซึ่งต้นไม้อันเป็นเจ้าแห่งป่าเอกังต้นหนึ่ง สัมปันนะสาขัง มีกิ่งอันถึงพร้อมแล้วอันตรามะเค ในระหว่างแห่งหนทาง ตรงนี้นะครับเป็นประโยคเลขในนะครับ ต้องหากิริยาตัวต่อไปมาเปิด ดังนั้นตรงนี้นะครับให้ใช้กิริยาขึ้นมานะครับจินเตตวานะครับ จินเตตวาคิดแล้วว่า อายังลุกโข อันว่าต้นไม้นี้ แปลรวบนะครับมเหสักขายะเทวตายะปริคหิโตภวิสติ เป็นต้นไม้อันเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ถือเอารอบแล้วภวิสติจักเป็นนะครับอิติดังนี้ โสธาเปตวายังบุคคลให้ชำระแล้ว เหถาภาคังซึ่ง ส่วนอันมีในภายใต้ตัสสะลุกขสะแห่งต้นไม้นั้น การาเปตวายังบุคคลให้กระทำแล้ว ปาการะปริเขปังซึ่งการแวดล้อมด้วยกำแพง โอกิราเปตวา ยังบุคคลให้เกลี่ยลงแล้ววารุกังซึ่งทราย อุสาเปตวายังบุคคลให้ยกขึ้นแล้ว ทชปตากังซึ่งธงชัยและธงแผ่นผ้า อลังกริตวา กระทำให้พอแล้ววนัปปติงซึ่งต้นไม้อันเป็นเจ้าแห่งป่า ตั้งแต่ปุตตังวาทีตลังวานะครับก็เป็นประโยคเลขในนะครับจนถึงกริสามิ เปิดเลขในมานะครับกัตตวากระทำแล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนา ว่า อหังอันว่าเรานะครับขึ้นอหังมานะครับอหังอันว่าเราลพิตวาได้แล้วปุตตังวาทีตลังวาซึ่งลูกชายหรือหรือว่าซึ่งลูกสาวหรือว่าซึ่งธิดานะครับกริสามิจะกระทำ มหาสการังซึ่งสักการะใหญ่ ตุมหากังแก่ท่านทั้งหลาย อิติดังนี้ ปากามิหลีกไปแล้ว นี่ก็คือวิธีการแปลนะครับ ในการแปลนะครับ หลักการแปลประโยคท้องนิทาน หลังจากที่เรากำหนดนะครับว่าตัวไหนเป็นอารัปปนะตัวไหนเป็นนิบาตซึ่งข้อความตรงไหนเป็นกิริยา เราก็เดินเรื่องตามหลักการแปลนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับประโยคนี้นะครับ โส โยกประธานคือกุตุมพิโก อันนี้ก็คือกาลสตมี ในวันหนึ่งโสกุตุมพิโกอันว่ากุตุมพีนั้นนะครับ พอต่อมาก็คือดูกิริยาในระหว่างนะครับ กิริยาในระหว่างก็คืออะไรคือคันตวาพวกตวาปัจจัยนะครับนหานติฐานก็คือ บทขยายกิริยาในระหว่างนะครับตรงนี้นะครับพอแปลเสร็จแล้วนี่ แปลจบในช่วงนี้ก็เดินเรื่องต่อไปนะครับก็คือหากิริยาในระหว่างตัวต่อไปนะครับจนกระทั่ง ไปสุดที่กิริยาคุมภาคแต่ตรงนี้กิริยาในระหว่างยังมีต่อเพราะฉะนั้นก็แปลต่อมานะครับนหาตวา อาบแล้ว อาคาชันโตมาอยู่ พอเสร็จตรงนี้นะครับ จากตรงนี้มาตรงนี้มา แล้วก็จากอาคาชันโตก็ไปหากิริยาในระหว่างตัวต่อไปก็คือทิศวานะครับ คือทิศวา จากทิศวานะครับ ก็ไปหากิริยาตัวต่อไป ตรงที่เปิดเลขในคือเปิดอิตินะครับตรงนี้ก็คือจินเตตวา จากจินเตตวา ไปหากิริยาตัวต่อไปก็คือ โสธาเปตวานะครับแล้วก็แปลข้างหน้าให้หมดนะครับ พอแปลจบกิริยาในระหว่างตรงนี้ ก็ไปหากิริยาในระหว่างตัวต่อไปก็คือกาลาเปตวา แล้วก็แปลบทขยายกิริยาในระหว่างก็คือปากาละปริเคปังให้หมดพอหมดแล้วก็ไปหากิริยาตัวต่อไปก็คือโอกิลาเปตวาพอจบจากโอกิลาเปตวาแล้วก็ ไปกำหนดตัวต่อไปก็คืออุสาเปตวา พอจบจากอุสาเปตวาก็ไปดูกิริยาตัวต่อไปอีกก็คืออลังกริตวา จากนั้นก็มาที่ นี่คือกิริยาในระหว่างนะครับกิริยาในระหว่างพวกตวาปัจจัยพวกอันตปัจจัยจนสุดท้ายก็คือกิริยาคุมภาคนี่คือปกกามิ นี่คือกิริยาคุมภาคนะครับปกกามิ ประธานคือโสกุตุมพิโกนะครับโสกุตุมพิโกอันนี้เดินเรื่องยาวนะครับประโยคยาว จนกระทั่งมาถึง จบประโยคก็คือปกกามิ ก็นี้คือกิริยาคุมภาค เพราะฉะนั้น นี่ก็คือหลักการแปลง่ายๆนะครับหลักการเดินประโยค โดยการใช้หลักการแปลทั้งเก้าประการ สำหรับหลักการแปล ภาษาบาลี โดยใช้หลักเก้าประการก็คงจบเพียงเท่านี้ขอพระสัทธรรมจงตั้งอยู่นาน ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ